เอ็มมี่ สตอรี่ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามและแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เอ็มมี่ สตอรี่ นะคะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องกล่องสุ่ม นี่ที่เราสุ่มมากล่องละเท่าไหร่นะ สองร้อยแปดสิบ บาท โอเค เรามาดูกันเลยนะว่าเราจะได้อะไรหรือเปล่า ได้ทองหรือ ไอโฟน แป๊บนึง ใจเย็น <laughs> พนักงานแกะ ตื่นเต้นมาก เรามาดูกันนะว่าเราจะได้อะไรบ้าง ทึมทึมทึม เริ่มเลยละกัน กล่องแรก ช้าๆหน่อยนะ ตื่นเต้นเดี๋ยวหัวใจจะวายโอ้โห กล่องสุ่มนี้ต้องมีเม็ดโฟมใช่ไหม โอ้โห น้ำยาปรับผ้านุ่ม ขนม ไอโฟนอยู่ไหนเนี่ย สบู่หนึ่ง สบู่สอง สาม สี่ โอ้โห ยังกลัวไม่เชื่อว่าตักกล่องตักหรือโฟมยังอยู่ จะช้าหน่อยนะใจจะวาย กล่องที่สอง อ้าว รอบนี้แกะตูดก่อน ตึมตึม ตะละแลมตึมเต็ม โอ้โห สบู่หนึ่ง สอง จะบอกเราว่าได้เหมือนกันเลย ขนมปะเนี่ย อะไรนะ ขนม เอาอีกแล้ว ได้ซักผ้าแน่นอนคืนนี้โอ้โห กล่องฝาแฝดมาเนี่ยเหมือนกันเลย กล่องนี้หนักอะ หนักกว่าเดิม หนักเลย
แกะเลย มัน
กล่องนี้หนักใช่ไหม กล่องนี้แหละ ไอโฟน แน่นอนหมู อ้าว
ไม่เหมือนเดิม ไม่มีขนมเลย ไม่มีสบู่ บ่มีน้ำยาปรับผ้านุ่ม
โอ้โห เหมือนกันนะ
เอ้า ทำไมได้เหมือนกัน
กล่องนี้อะไรเนี่ย เราสั่งหรือเปล่ากล่องนี้
แต่ มันก็มาที่ทอง
อืม
โอ้
ใจเย็น แกะแบบมีลุ้นหน่อยสิ อันนี้แกะแบบ ฮะ ฮะ ฮะ
โอ้ย
ทำไมมันกล่องใหญ่ล่ะ
ได้เหมือนเดิมมีดีมีน้อยมาจะสูง
อืม
น้ำยาปรับผ้านุ่ม อีกแล้ว เป็นปรับอากาศอันนี้อะไรอ่ะโอ้อะไร
ขนม ดูดีๆดิ มีทองหรือเปล่า
เหมือนเป็นแบบ
ดูของทั้งหมด อืม
คุ้มไหมเนี่ย
ของทั้งหมดก็ได้เท่านี้นะ ไม่มีทองไม่มีไอโฟนเลย
ตายแล้ว
โอ้ย ไปซักผ้ากันดีกว่า ขอจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ